สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเบลอภาพนะครับ ก็จะเป็นการเลือกนะครับ เลือกที่เราจะเบลอภาพวัตถุข้างหน้าหรือว่าเป็น background นะครับ เราสามารถที่จะเลือกเบลอได้นะครับ ปรับความลึกนะครับ ก็จะแนะนำต่อจากคราวที่แล้ว โดยการใช้แอป Photo จาก Google นะครับ ให้เรามาแตะที่โฟลเดอร์ของ Google นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมีตัว Photo อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้กดได้เลยนะครับ กดคำว่า Photo นะครับ เสร็จแล้วเขาจะขึ้นภาพมาให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกภาพนะครับ เราเลือกภาพที่เราจะทำการเบลอนะครับ คราวนี้พอได้ภาพเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะที่คำว่าแก้ไขนะครับ คราวนี้อยู่ในส่วนของแก้ไขนะครับ ถ้าจะเบลอปกติก็ให้เราคลิกที่ภาพบุคคลนะครับ มันก็จะเบลอ background ให้นะครับ คราวนี้เราต้องการเลือกที่เราจะเบลอนะครับ ให้เรามาคลิกคำว่าครอบตัดนะครับนะจากนั้นนะครับให้เราครอบตัดหรือว่าขยายภาพหดภาพนี่แล้วแต่เรานะครับ จากนั้นเสร็จแล้วให้เรามาคลิกคำว่าเครื่องมือนะครับ วันนี้พอเราได้เครื่องมือเสร็จแล้วจะมีคำว่าเบลอเห็นไหมครับ กดคำว่าเบลอนะครับ นะจะมีจุดโฟกัสอยู่นะครับ ถ้าจุดโฟกัสอยู่ตรงรูปภาพเมื่อกี้เนี่ยเขาก็จะเบลอข้างหลังให้เรานะครับ เราสามารถที่จะปรับขนาดความลึกนะครับ ปรับขนาดความลึกของ back พื้นหลังได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเบลอภาพข้างหน้านะครับเบลอภาพคนเนี่ยนะครับเราก็เอานิ้วเนี่ยไปแตะที่พื้นหลัง สังเกตไหมครับว่าภาพคนเนี่ยจะเบลอแล้วนะครับ เราก็ปรับความลึกได้เหมือนเดิมนะครับ ความลึกเราก็ปรับได้เหมือนเดิมนะครับ เราต้องการที่จะให้ภาพเนี่ยเบลอมากเบลอน้อยเนี่ย หรือว่าไม่ให้เห็นหน้าเลยเนี่ยนะเราก็เบลอไปเลยโดยว่าพื้นหลังก็ยังอยู่นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเบลอพื้นหลังก็เรามาแตะที่รูปภาพข้างหน้าเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับกับการใช้ตัวในส่วนของ แอป Photo จาก Google นะครับ หลังจากนั้นที่เราได้แล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาแตะคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ นะ พอเสร็จสิ้นเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะไปปรับแต่งอะไรก็ได้นะแล้วแต่ว่าเราจะไปปรับในส่วนของความสว่างนะครับ เดี๋ยวก็จะเล่นเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยก็เล่นก็ทำได้เลยนะแต่ว่าไอ้ตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้ทีหลังนะครับเสร็จแล้วให้เราบันทึกนะครับถ้าใครต้องการบันทึกก็ให้ คลิก คำว่าบันทึกสำเนานะครับเสร็จแล้วเขาก็จะไป บันทึกเป็นภาพไว้ให้เรานำไปใช้ได้เลยนะครับครับวันนี้ผมก็แนะนำไว้ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ เบลอภาพนะครับเบลอภาพ นะครับวัตถุนะครับในการเลือกที่จะเบลอแล้วก็ใช้ เขาเรียกคำสั่งในการทำให้ภาพเนี่ยเบลอลึกมากน้อยแค่ไหนนะสามารถที่จะใช้คำสั่งนี้ได้เลยนะครับครับวันนี้ก็ ขอได้รับความขอบคุณนะครับ จากทางช่องนะครับเดี๋ยวก็อย่าลืมนะครับแอป Photo จาก Google นี่ยังทำอะไรได้เยอะนะครับแล้วพบกันใหม่ครับวันนี้ก็สวัสดีครับ